แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เติมคำตอบพร้อมเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวประกอบทั้งหมดของ สิบเจ็ด ได้แก่ หนึ่ง และ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะมีตัวประกอบ เพียง สอง จำนวน คือ หนึ่ง และ สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบหก ได้แก่ หนึ่ง สอง สิบสาม และ ยี่สิบหก นะคะ ดังนั้น ยี่สิบหก ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะมีตัวประกอบ มากกว่า สอง จำนวนนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ ตัวประกอบทั้งหมดของ สามสิบสาม ได้แก่ หนึ่ง สาม สิบเอ็ด และ สามสิบสาม นะคะ สามสิบสาม ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะมีตัวประกอบ มากกว่า สอง จำนวนนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ตัวประกอบทั้งหมดของ แปดสิบเก้า ได้แก่ หนึ่ง และ แปดสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้น แปดสิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะมีตัวประกอบ เพียง สอง จำนวน คือ หนึ่ง และ แปดสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ระบุว่าจำนวนนับที่กำหนดเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่ โดยเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในตารางพร้อมแสดงเหตุผลนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สิบเก้า นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะมีตัวประกอบ เพียง สอง จำนวน คือ หนึ่ง และ สิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่สอง ยี่สิบเอ็ด ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะมีตัวประกอบ สี่ จำนวน ได้แก่ หนึ่ง สาม เจ็ด และ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ห้าสิบเก้า เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะมีตัวประกอบ เพียง สองจำนวน คือ หนึ่ง และ ห้าสิบเก้า นะคะ ต่อไปข้อที่ สี่ นะคะ เจ็ดสิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะมีตัวประกอบ เพียง สองจำนวน คือ หนึ่ง และ เจ็ดสิบสาม นะคะ ต่อไปข้อ ห้า นะคะ แปดสิบเจ็ด ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะมีตัวประกอบ สี่ จำนวน ได้แก่ หนึ่ง สาม ยี่สิบเก้า และ แปดสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปข้อที่ สาม นะคะ จำนวนนับตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย มีจำนวนเฉพาะกี่จำนวน ได้แก่จำนวนใดบ้างนะคะ มี ยี่สิบห้า จำนวนนะคะ ได้แก่ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบเก้า และ เก้าสิบเจ็ด นะคะ